สลากกินแบ่งเก่าก็มี นี่เพิ่มสลากใหม่ จริงๆแล้วไอ้สลากใหม่เนี่ยก็คล้ายๆสลากออมสิน คล้ายๆสลากธกส แต่สลากออมสินและสลากธกสก็มีรางวัล แต่ไม่ดูเดือด กลายเป็นเพิ่มการพนันจากสลากกินแบ่ง รัฐบาลประยุทธ์เพิ่มจากงวดละ สามสิบเจ็ด ล้านฉบับ ไป หนึ่งร้อย ล้านฉบับ รัฐบาลนี้กำลังเพิ่มจาก หนึ่งร้อย ล้านฉบับสลากกินแบ่ง บวกสลากเกษียณทุกวันศุกร์ทีกว่าเดิมอีก ในมุมนั้นเนี่ยมันอาจจะดีสำหรับรัฐบาล เพราะคนจะได้มีความหวังไปเรื่อยๆ เพลินดีไม่มันมันเป็นการปลดปล่อยสังคม เพราะคนมีความหวัง แล้วก็สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้าง เงินต้นก็ไม่หายไปไหนเก็บสะสม คนไทยก็จะมีความสุขไม่ต้องสนใจเรื่องอื่น เรื่องบ้านเมืองที่มันซีเรียส การเมืองที่มันมีปัญหา